สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ไฮอีกเช่นเคยค่ะ ในวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็มีบุญห่อข้าวประดับดินค่ะ ลิลลี่ก็เตรียมสิ่งเตรียมของ เฮ็ดข้าวต้มขนมใส่ห่อข้าวค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมค่ะ ค่ะ ในมื้อนี้ลิลลี่เฮ็ดขนมโลเลเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจากสาคูเนาะค่ะ ใส่ใบเตยแหน่ ใส่ดอกอัญชันแหน่ เฮ็ดอยู่สองแบบเนาะค่ะ ในมื้อนี้ลิลลี่ห่อหมากใหญ่เนาะค่ะ เพื่อเป็นการให้แล้วไวแล้วก็อิ่มนำเนาะค่ะ บ่ได้ห่อสวยห่องามคือผู้อื่นเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ ในมื้อนี้ลิลลี่เตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่อยู่แต่เช้าๆ เพื่อสิได้นอนจนตี 3 กว่าๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดห่อข้าวห่อหยัง เฮ็ดไปยายวางบนดินเนาะค่ะ
ค่ะ นี่เอิ้นว่าเมี่ยงโคน บางบ้านบางเฮือนเพิ่นก็ตำเมี่ยงหัวสิไคร้อีหลี แต่ว่านี่แม่พาเฮ็ดนี่เพิ่นเอิ้นเมี่ยงโคน ซอยมะเขือใส่ ป๊าด เป็นตาแซ่บขนาด
ค่ะ ในการเฮ็ดห่อข้าวเนาะค่ะ ห่อเมี่ยงนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการห่อข้าวนะคะ ต้องมีห่อเมี่ยงเนาะค่ะ
ค่ะพี่น้อง นี่คือของใส่ห่อข้าวข้อยอุดมสมบูรณ์ ปู่ย่าตาทวดข้อยมาก็ โอ้ย หาบเซเมือมื้อนี้ค่ะ นี่คือข้าวเม่า มีเบิดกู้สิ่งกู้อย่าง อันใดพี่น้องป้องปายเพิ่นโม้ข้อยมา ข้อยก็ใส่ให้จนเบิดค่ะ นี่ ห่อเทื่อละสอง ย้านมันหลง ห่อเก้า ห่อแบบนี้เก้าห่อ ก็มีกอย มีกอย มีข้าว มีปลา จะห่อก็ห่อจั่งซี้ ค่ะ เอิ้นว่าห่อข้าวเนาะ นี่เอาไปวัดเนาะ ไปเข้าพิธีนำเพิ่น อันนี้สวด
ค่ะ ก็ฮอดเวลาไปยายห่อข้าวเด้อ ไปวางไง ห่อข้าวค่ะ ในมื้อนี้ ลิลลี่ก็เฮ็ดห่อให้พ่อให้แม่ ให้ปู่ย่าตาทวด ให้บรรพบุรุษ ที่เป็นในวงศาคณาญาติเนาะค่ะ และก็มีเผื่อแผ่ถึงดวงวิญญาณที่ล่องลอยและญาติขมิตร พวกเปรตสัมภเวสี หรือว่าสรรพสัตว์ต่างๆ หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ เป็นดวงวิญญาณระเหเร่ร่อนบ่มีญาติเนาะค่ะ นี่ก็ได้อุทิศให้ แผ่ผายให้ในมื้อนี้ คือฝากแม่นางธรณีทั้งสี่ให้ฮอดให้ถึงในมื้อนี้ วิญญาณเพิ่นก็สิได้มารับเอาห่อข้าวเนาะค่ะ ตามความเชื่อแต่พ่อแม่พาเฮ็ดมาเนาะค่ะ ค่ะ ซึ่งในวันแรม14 ค่ำเดือน 9 นะคะ เป็นวันที่นรกภูมิเพิ่นเปิดให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเนาะค่ะ มายังมนุษย์โลกเฮานะคะ รับเอาห่อข้าว รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากพี่จากน้องเนาะค่ะ ในมื้อนี้ หลายๆ บ้านหลายๆ เฮือนก็เฮ็ดห่อข้าวกันเนาะค่ะ ในขณะที่ประมาณตี 2 กว่า ถึงตี 3 กว่าเนาะค่ะ ในเวลาที่ห่อข้าว มาวางห่อข้าวนี่เนาะค่ะ ซึ่งในมื้อนี้หลายๆ บ้านก็เสียงวืนๆๆ เสียงหมาเห่า บ้านนั้นบ้านนี้เนาะค่ะ หรือว่าเห่าวิญญาณก็บ่ฮู้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะ หลังจากยามเช้าเนาะค่ะ เช้ามานี่ ทุกคนพี่น้องป้องปายก็สิมาโฮมมาตุ้มกันอยู่ทางวัดเนาะค่ะ แล้วนี้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ก็มาตักบาตรกันเนาะ มาอุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตาทวดให้บรรพบุรุษทั้งหลายเนาะค่ะ หลาย ซึ่งในเทศกาลสำคัญจั่งซี้เนาะค่ะ ญาติโยมก็สิหนาหูหนาตาแน่เนาะค่ะ ที่มาวัดในมื้อนี้ ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือคุณครูเฮาทางโรงเรียนเนาะค่ะ คุณครูราตรี สุขเกษม ก็ได้มาร่วมในมื้อนี้กับพี่กับน้องเฮาทางบ้านเนาะค่ะ มาตักบาตรหยาดน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นห่อข้าวห่อน้ำที่ทุกคนเอามารวมกันเนาะค่ะ มาเพื่อเพิ่นได้สวดหรือเพิ่นได้อุทิศให้เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็มีการตักบาตรเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นของใส่บาตรของลิลลี่เนาะค่ะ นี่คือขนมที่ป้านอมเมืองแพร่เนาะค่ะ ฝากมาให้ ลิลลี่ก็เอามาใส่บาตรให้ ซึ่งเป็นกุศลผลบุญนะ บ่ว่าสิเป็นชาติหน้าชาติใด เฮาก็สิได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ สาธุนำกันเด้อค่ะ ป้านอม
เป็นภาษาต่างประเทศ มักใช้เป็นภาษาพูดที่ได้ยินกันอย่างแพร่หลาย มีความหมายเป็นแนวเดียวกันกับคำว่าทุจริต แต่คำว่า ย่อมประสบกับความสุขได้อย่างยั่งยืน ดังพุทธภาษิตที่มามุจลินทสูตรว่า อัพยาปัชฌัง สุขัง โลเก ปาณภูเตสุ สัญญโม แปลว่า ความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุข เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ ญาติสนิท มิตรสหาย เปรต อสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาชีวิต เจ้าที่เจ้าทาง แม่พระธรณี เจ้าวัดเจ้าวา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ สัมภเวสีทั้งหลาย สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ และจงได้รับในบุญกุศลนี้ โดยถ้วนหน้ากันเทอญ ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
Dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu.
ค่ะ บรรยากาศนี่เอาของการเอาห่อข้าวมายายอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ หลังจากที่พระเพิ่นสวดแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะ ไผๆ ก็เอากลับบ้านไผบ้านมันมาใส่ไฮ่ใส่นา นี่คือห่อข้าวที่สิมาใส่นามื้อนี้เนาะ
ค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่กับน้องป้องปายสู่หม่องสู่แจค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย